วัสดีค่ะ ชื่อกิ๊บเก๋ค่ะ มาจากเชียงรายเจ้า มาแก้จมูกแบบ open ค่ะ ทำมาประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ กังวลเรื่องจมูกมันตังขึ้นไปนะ รู้สึกว่าทรงมันเริ่มเปลี่ยน อยากให้มันโด่งแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นเนี่ยค่ะ น่าจะสักประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ค่อยๆหดขึ้นไป
มันค่อยๆโหดเจ้าใช่
อ่า
รู้สึกมันบ่ค่อยโด่งขึ้นแล้วค่ะ เสริมซิลิโคนเฉยๆนะคะได้ลอง
ไม่ได้ลองไปเลย
เจ้า รู้สึกว่าบางลงนิดนึงค่ะ แต่บ่ถึงขั้นทะลุหรือโผล่เห็นคุณหมอบอกระดับสองเนี่ยค่ะ
อือหือ บางลงระดับสองเนาะ
ใช่ค่ะ โอ้โห หมออู้รายละเอียดดี ดีจริงๆ ในเรื่องของพวกแบบโครงสร้างจมูกข้างใน เปิดภาพให้เราได้เห็น จมูกคนเรามันเป็นแบบไหน แล้วก็ทำมาแบบแก้แล้วมันจะเป็นจะใดอย่างเงี้ยค่ะ สร้างความมั่นใจให้พอสมควรใช่
ควรแก้ยังไงให้เรารู้หลักการการเติมจมูกแล้วก็การแก้ไขตัวมันก็
ใช่ เจ้า แต่พอมาปรึกษาหรือ consult กับคุณหมอ คุณหมอก็โอเค ตอบโจทย์ ตอบคำถามที่เราสงสัย คือกระจ่าง แล้วก็ตัดสินใจอยากทำก็คือทำเลย
ทำโอเพนทีเดียวจบไปเลยเนาะ
เจ้า เจ้า เหมือนเป็นความรู้ใหม่ๆทั้งหมดเลยอะ ผนังกั้นจมูกทั้งการเสริมแบบนี้มันจะมีผลแบบไหนในระยะยาวระยะสั้น
เพราะมันหาในอินเทอร์เน็ตมาได้เนาะ
ใช่ออกแบบร่วมกันเห็นภาพไปเลย
มันก็ว่า
ว่าโด่งได้ประมาณนี้นะ
ว่า
น่าจะประมาณนี้นะ อย่างประมาณนี้ค่ะ
อ่า
บ่ค่อยเจ็บเลยเจ้า สบายสบายตอนแรกพี่ก็เกร็งอยู่ พอสักพักหมอก็รีแลกซ์เนาะ น้องๆก็น่ารักอู้กันไปอู้กันมาพี่ก็เผลอหลับ เห็นน้องบอกว่าสามชั่วโมงค่ะ ไอ้เนาะกระดูกหักอีกอะจากอันเก่า
จาก จากการผ่าตัดครั้งก่อนเนาะ
เจ้า
ก็เลยทำให้แบบว่าทรงมัน drop ลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเอียงๆตัวเองเห็นหมอว่า
ก็เลยทำการซ่อมโครงสร้างให้เนาะ
เจ้า แม่นค่ะ รับตั้งแต่หลังหูแล้วเจ้า
อ่าตั้งแต่หลังหูเลย
เจ้าบอกเลยว่าบ่เจ็บเลย จมูกบ่รู้สึกเลยเจ้า
มารู้สึกเลย
ใช่ พี่คือศูนย์เนาะ
ศูนย์เลยค่ะ
ศูนย์ศูนย์แน่ๆ <laughs> แต่มาถึงหนึ่งอ่ะ
นิดนึงอ่ะ มาถึงหนึ่ง
ใช่
อ่ะให้หนึ่งอ่ะ
เอาหนึ่งก็ได้เอา
อ่ะแปลว่าหมอมือเบาขนาดมันก็
มือเบาค่ะ
ตอนทำหลังหูนี่เหรอเจ็บเหมือนกันก็
หลังหูจะรู้สึกนิดๆอันเนี้ยเหมือนมดกัดจริงอยู่
อือหือ
หนึ่งพอละเจ้า
หนึ่งเหมือนกันเลยอ่ะประมาณนั้น
ใช่ น้อยกว่าจอหูแถมค่ะ
นั่นกับเจ้าหู
เจ้าพอใจมากค่ะ มันดีกว่าหมอออกแบบเพิ่งอีก
ตอนออกแบบนี่คือมันเป็นสองมิติเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเห็นของจริงปุ๊บมันเห็นซ้ายขวาแล้วก็มันมีมุมขึ้นมามันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราเปลี่ยนไปใช่ไหม
เจ้า ใช่ค่ะ ชอบมากค่ะ
อ่า